ค่ะทุกคนวันนี้นิ้งมีนัดรับรีเทนเนอร์นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังหาที่จอดรถ ซึ่งก็ได้แล้ว แล้วก็ถึงแล้วด้วย เดี๋ยวเข้าไปเจอกันข้างในค่ะ ถึงแล้วก็เปิดประตูเข้าไปในคลินิกนะคะ ภายในคลินิกบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะมีน้ำดื่มโอวัลตินกาแฟบริการให้ฟรีเลยค่ะทุกคน จากนั้นนิ้งก็จะไปทำความสะอาดฟันค่ะ ก่อนจะไปพบคุณหมอนะคะทุกคน แล้วเราก็มานั่งที่โซฟาค่ะทุกคน แล้วพี่ผู้ช่วยหมอก็จะเรียกเข้าไปในห้องนะคะ แล้วก็จะสอบถามเราว่าเราอะแพ้อาหารทะเลหรือเปล่า เราก็เลยบอกว่าไม่แพ้นะคะ เสร็จแล้วก็บ้วนน้ำเกลือค่ะทุกคน คุณหมอก็จะเอารีเทนเนอร์ตัวอย่างมาให้ดูนะคะ แล้วก็จะสอบถามเราว่าเราใส่เป็นไหม เราก็เลยบอกว่าใส่ไม่เป็นค่ะ คุณหมอก็เลยทำการสอนให้ค่ะ คุณหมอก็จะทำการสอนให้เรานะคะทุกคน
ฟันล่างอ้าปากเลยครับ
คุณหมอมือเบามากเลยค่ะ แล้วก็พูดเพราะมากทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะให้คุณหมอ